สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งในการเปิดกล้องแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นโอกาสพิเศษมากๆครับเพราะช่องเรามีสปอนเซอร์ครับผม <laughs> ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์ gaming gear นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดที่มีชื่อว่า Ajazz AK35i V3 นั่นเองนะครับผมจากแบรนด์ Ajazz ครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นคีย์บอร์ด gaming ที่มาในราคาสบายกระเป๋าครับแต่ฟีเจอร์ที่เขาจัดมาให้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าครบครันกันเลยทีเดียวแหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามา unbox กันก่อนนะครับผมมาเรามาแกะเลยสำหรับในทางด้านของตัวกล่องของ Ajazz AK35 นะครับประกอบไปด้วยนี่เลยเปิดมาเราก็จะเจอกับเจ้าคีย์บอร์ดที่ถูกห่ออยู่นี่นะครับผม แล้วก็จะมีทางด้านของตัว USB นะครับซึ่ง USB ที่ให้เนี่ยจะเป็น USB A to USB C นะครับก็เป็น USB มาตรฐานนั่นแหละที่จะเอาไว้เสียบกับทางด้านของตัวคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็จะมีทางด้านของงีบ keycap งีบสวิตช์นะครับผมเพราะว่าคีย์บอร์ดนี้สามารถ hot swap ได้ด้วยนะครับผม
Wow.
แล้วก็จะมีทางด้านของตัวคู่มือนี่คุณผู้ชมดูนี่สิครับดูความสวยงามของทางด้านของตัวคีย์บอร์ดนี่สิครับเราได้มาเป็นสีขาวฟ้านะครับผมซึ่งผมมองได้เลยว่าสีสวยมากและเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับมี numpad ด้วยแล้วก็นี่มีทางด้านของตัว knob ด้วยอันนี้จะเป็น knob เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราลองมาใส่ทางด้านของตัวคีย์บอร์ดเข้ากับคอมพิวเตอร์กันเลยดีกว่านะครับมา ลองดูกันเลยดีกว่า นี่โอ้โหดูคนดูสีโอ้โหดูสี อย่าลืมคุณดูไฟเอาละกันแล้วก็ในทางด้านของตัวคู่มือก็จะมีบอกอยู่นะครับว่ากดปุ่มไหนใช้ทำอะไรนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษนะอย่างอันนี้เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันผมจะลองกดฟังก์ชันแล้วก็กด ปุ่ม backslash นะครับจะเป็นการเปลี่ยนโหมดของแสงนี่เป็นไงคนดูเห็นปะ นี่ ซึ่งเขาบอกว่าในเนี้ยมีแสงถึง20แบบกันเลยนะครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเปลี่ยนกันมันละครับกดอันนี้ปุ๊บ ว้า ซึ่งหลายโหมดมากนะครับ เพื่อแล้วก็ถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยไม่อยากได้แสงก็สามารถกดปิดแสงได้เช่นกันนะครับผม และตอนนี้นะครับทาง Shopee ได้กำลังจะจัดโปรโมชั่นพิเศษ 11.11 ลดใหญ่มากนะครับ ซึ่งจะลดถึง 50% กันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจคีย์บอร์ดตัวนี้ หรืออุปกรณ์ gaming อื่นๆของทางแบรนด์ Tsunami กดลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้ส่วนลดเพิ่มนะครับ ยังมีโค้ดส่วนลดจากทาง Tsunami แถมอีกในช่วง 11.11 นี้ด้วยนะครับ และยังมีโค้ดอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมกดเข้าไปใช้โค้ดกันด้วยนะครับ ซึ่งทางด้านของคีย์บอร์ด Ajazz AK35i V3 เนี่ย จะเป็นการประกอบแบบไม่ใช้น็อตแม้แต่ตัวเดียวเลยครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าสายคนที่ชอบคีย์บอร์ดแบบ clean clean เนี่ย ชอบแน่นอนครับผมนี่ ซึ่งทางด้านของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย เราสามารถใช้ได้ทั้ง Windows และ Mac OS กันเลยนะครับผม และคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย สามารถ Hot Swap ได้นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาสวิตช์เนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ในด้านของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมได้มีฟังก์ชันที่เป็น Anti Ghost ด้วยนะครับผมซึ่งในกรณีที่คีย์บอร์ดเก่าๆ หรือคีย์บอร์ดหลายๆ อันนะครับผมที่เวลาเรากดปุ่มแบบหลายๆ ปุ่มพร้อมๆกันอย่างเงี้ยมันจะเกิดการที่เหมือนกับว่าปุ่มบางปุ่มนั้นอาจจะไม่ติดนะครับผมซึ่งทางด้านของตัวคีย์บอร์ด Ajazz AK35i V3 เนี่ยได้ทำการมีระบบนี้และทำให้เราสามารถกดได้ทุกปุ่มแบบไม่สะดุดเลยล่ะครับ ซึ่งมาพร้อมกับพอร์ต USB เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห เสียบง่ายจะแบบใช้ง่ายก็คือแบบมาปุ๊บเสียบปุ๊บพร้อมใช้งานได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคีย์บอร์ด Gaming Ajazz AK35i V3 นะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่านะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆ ในราคาสบายกระเป๋าแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปซื้อได้ในร้าน Tsunami Thailand บน Shopee และอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดพิเศษ 11.11 ที่ให้ส่วนลดถึง 50% กันด้วยนะครับ หรือจะกดใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมกันเอาไว้ด้วยละกัน จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับผม